สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องยานิงกกตูมค่ะ ย่าหนิงออกมาดูนานะคะ ว่าจะทำตากล้านี่นะคะ คือ ตากล้าก็จะหว่านกล้านะคะ น้ำคิดว่าฝนเยอะ ฝนตกแรงมากค่ะ แต่ทำไมไม่มีน้ำเนาะ ก็น้ำมันยังไม่อิ่มเนาะ มันแล้งนานเกินไป มันแล้งนานเกินไป แล้วมันก็เลยน้ำก็เลย ยังไม่ได้ อิ่มเท่าไหร่มันก็เลย ไม่มีน้ำนะคะ จะทำตะกร้านะคะ อ๋อตัวนี้มีน้ำหน่อย นี่ ตัวนี้มีน้ำขังนะคะ เจ๋วเลย โอ้เขาไถนาให้ย่าหนิงดีมากเลยนะคะ คนไถนาที่ฝีมือดีดี โอ้เจ๋วเลย เดี๋ยวปีหน้าจะจ้างเจ้านี้แหละ ไถสวยๆ โอ้ น้ำรั่ว อ้าวต้องได้ปิดน้ำไว้แล้วนี่ น้ำรั่ว มันก็ไม่เต็มสักทีเลยเนาะ FC ต้องหาดินมาปิดไว้ อ๋อ ผักบุ้งกำลังจะ โอ้ย ผักบุ้งกำลังสวยเลย โอ้ย เดี๋ยวเก็บผักบุ้งนะคะ โอ้ ผักบุ้งกำลังยอดสวยเลยนี่ เดี๋ยวเราจะลงไปเก็บผักบุ้งก่อนเนาะ นี่คือผักบุ้งขาวนะคะ นี่คือผักบุ้งแดง ตัวนี้ก็จะเป็นผักบุ้งแดง ยอดสวยจังเลย ลวกผักบุ้งทำน้ำพริกกะปิ นี่นะคะ โอ้สวยมากเลย นี่ค่ะ โอ้ พอฝนตกผักบุ้งก็ออกยอดเร็วจังเลย อ่อนๆด้วย ผักบุ้งธรรมชาติค่ะ ปลูกเกิดที่นาไม่ได้ปลูกนะคะ มันเกิดเอง มันอยู่ที่นาประจำเลย ยอดนี้ก็สวย โอ้ ยอดนี้ก็สวย เดี๋ยวเราจะไปดูที่สระด้วย เดี๋ยวก็กบเขียดก็ลงมาไข่แล้วก็ FC เดินดูนาให้ทั่วก่อนนะคะ อ๋อ ตัวนี้ไม่มีน้ำเลย โอ้ แถวนั้นก็ผักบุ้งเนาะ ไม่ได้ออกมาดูนาตั้งนานนะคะ ผักบุ้งยอดสวยๆทั้งนั้นเลย โอ้ ย่าไม่ได้ออกมาดูนาตั้งนาน ว่ามีผักบุ้งออกสวยๆขนาดนี้ นี่นะคะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยคอยลงไปนี่ก็สิหล่มแล้วเนาะ อ๋อ มีน้ำขังเล็กน้อย โอ้ นู่นผักบุ้ง ผักบุ้งหลายๆนะคะ โอ้โห เดี๋ยววันนี้เราพอก่อนนะคะ พรุ่งนี้เราเอามาเก็บใหม่ ผักบุ้งเยอะเลย เดี๋ยววันนี้เราต้องใส่รองเท้าบูทมาเก็บค่ะ ไม่ไหวรองเท้าแตะนี่ โอ้โห รองเท้านี้มันลงขี้ตมมันติดตมเนาะ ต้องใส่รองเท้าบูทมา เอามาเก็บผักบุ้งก่อน ผักบุ้งออกเยอะแล้ว ผักบุ้งบ้านเรานี่คือ เวลาฝนตกมันก็ออกนะคะ มันมีน้ำมันก็ออกเลย ที่นาย่าหนิงผักบุ้งเยอะ ใครๆเขาก็มาขอเก็บ ขอเก็บผักบุ้งด้วยนะ เอาเลย นี่นะคะ ยอดอ่อนๆ ตามสบาย มาดูตะกร้านะคะ ว่าจะหว่านกล้านะคะ หว่านกล้าทำนานะคะ นี่คือตะกร้าของย่าหนิงนะคะ หว่านข้าว2 สอบค่ะ ถึงจะพอ ข้าวเปลือก2 กระสอบนะคะ หว่านทำกล้านะคะ ก่อนที่เราจะดำเราก็ต้องทำกล้าก่อน ทำกล้า1 เดือนนะคะ หว่านกล้า1 เดือน แล้วก็มีน้ำก็ถอนกล้านะคะ ใช้ดำนะคะ โอ้ยคันนารกมากเลยค่ะ FC ต้องเอาเครื่องมาตัดนาคันนาแล้วนี่ โอ้ยรกมากเลยหญ้านี้ปกติมันไม่ขึ้นนะ มันมาจากไหนก็ไม่รู้ ปกติหญ้าแถวนี้มันไม่มีนะคะ แปลกจังเลย เดี๋ยวต้องมาปิดน้ำไว้ น้ำก็รั่ว ต้องเอาเสียมมาปิดน้ำไว้ ย่าต้องดูแลนานะคะ โอ้ คนที่ไถนานี่ไถดีดี นี่ค่ะ ต้องไถนาทำตะกร้า เดี๋ยวเอามูลไก่มาหว่านนะคะ แล้วก็มูลวัวด้วยมาหว่าน จะกล้าจะได้สวย ถ้ากล้าสวย ข้าวก็สวยนะคะ ฝั่งนู้นคือของป้านะคะ ของพี่น้องมีสามเจ้านะคะ ซึ่งปู่ก็แบ่งให้นะคะ ของมรดกนะคะ เป็นนามรดก แบ่งกันคนละ 4-5 ไร่นะคะ นี่ ตัวนี้ฝั่งทางนี้เป็นของป้า เขายังไม่ได้ไถเลย ของเราไถไว้เรียบร้อยสบาย ถ้าเราไถไว้แล้วสบายนะคะ รอแค่ไถดำ โอ้โห อะไรนี่ ขี้ตมติดตีนข่อย นี่ค่ะ โอ้ย เขามาแต่หาเห็ด ป้าดดิ มาแต่หาเห็ดกันแล้วเนาะ เขามาแต่หาเห็ด โอ้ เขาบอกว่าได้อยู่ ป้า เสียดายเราไม่ไปเนาะ โคก เขาเรียกว่าไปนี่คือโคกหนองกวางนะคะ โอ้ เขาได้เห็ดกันแล้ว เราไม่ได้ไปเลยวันนี้ฝนตก พอฝนหยุดเขาก็ไปหาเลยนะคะ เห็ด โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ย่าหนิงมาดูนานะคะ เผื่อที่จะมาทำตัดหญ้านะคะ หว่านกล้านะคะ ฝนตกแรงนะคะ ก็ต้องมาดูที่ไร่ที่นานะคะ ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ